โรงรับจำนำธุรกิจที่อยู่กับมนุษย์มาเป็นพันปี เศรษฐกิจจะขึ้นหรือลงก็แทบไม่มีวันเจ๊ง มามาเดี๋ยวเพื่อนเล่าการเงินจะเล่าให้ฟัง เหตุผลง่ายมาก เพราะความต้องการเงินด่วนไม่มีวันหาย ไม่ว่าใครก็มีเหตุฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินสดทันทีโรงรับจำนำเลยตอบโจทย์สุดๆ เพราะไม่ต้องเช็คเครดิต ไม่ต้องใช้เอกสารเยอะ ไม่ต้องรอนาน ได้รับเงินไว ที่สำคัญคนยังชอบมากกว่า ถ้าเทียบกับกู้นอกระบบที่ดอกเบี้ยเป็น 10 10%ต่อเดือน โดนกดดันทวงหนี้ แต่โรงรับจำนำตรงไปตรงมาดอกถูกกว่าเยอะ ไม่มีใครมาตามจิกหัวให้เครียด คุณมีเงิน คุณไถ่คุณไม่มี ผมก็ปล่อยของจบๆ ธุรกิจนี้เลยเสี่ยงต่ำ เพราะเขาถือของที่มีค่าไว้เป็นหลักประกันอยู่แล้ว อย่างทอง นาฬิกา หรือกระเป๋าแบรนด์เนมกระแสเงินสดหมุนตลอดเวลา แต่หลายคนยังติดภาพโรงรับจำนำแบบเก่าที่ดูมืดๆอึมครึมใช่ไหม ยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วอย่าง Easy Money โรงรับจำนำยุคใหม่ที่เพื่อนเล่าการเงินไปเจอมาบอกเลยโคตรทันสมัย บรรยากาศคือเหมือนธนาคารเลยครับ สะอาด โปร่ง โล่ง มีห้อง VIP ส่วนตัว ของก็ปลอดภัย เพราะมีมาตรฐาน ISO 9001 2015 ดูแลของให้เป็นอย่างดี ที่สำคัญประเมินโปร่งใสโดยผู้เชี่ยวชาญ ให้ราคาดีไม่กดราคา สาขาก็มีทั่วประเทศกว่า 98 แห่ง สาขากรุงเทพปริมณฑลก็มีนะ คือหาง่ายมากที่จอดรถก็มีครบอีกทุกสาขา ยังไม่พอมีแอป Easy Smart จะส่งดอกเบี้ย ขอเพิ่มวงเงิน เช็คตั๋ว หรือช็อปของมือสองก็ทำได้ในมือถือ รับเงินไว จำนำง่าย สบายใจ ต้องที่ Easy Money ครับเพื่อนๆ